ดีโออยู่เลยนนี้แ่ทให้เออดีแล้วบันทึงดีโอไปก่อนเชื่อมาเล่นกห้ด <in> ูไม่ได้รูปเลยรับแขนขายหน้าาแล้วคู่คู่บัดเดยนีโอ น้ำแข็งแ่ะค่ะมันมันนานมาก,ลลก,กลเลยค่ะนอำหวานหวานไม่ใช่น้ำแข็งของหวานนะครับไม่ใช่น้ำ